กลับมาติดตามข่าวเช้ากันต่อนะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะมาติดตามความคืบหน้าของการที่เกิดเหตุไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆนะคะ อย่างที่คุณฝนทิสาการได้บอกไป
ค่ะ อืม
ช่วงนี้ไปดูที่ไฟไหม้บ่อขยะในพื้นที่เอกชนที่ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการก่อนนะคะ จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงเพื่อควบคุมไฟให้อยู่ในวงจำกัดนะคะ ควบคู่กับการพ่นละอองน้ำเพื่อลดปริมาณฝุ่นควันที่เกิดขึ้นด้วยในขณะที่เทศบาลตำบลบางปูก็จัดสถานที่เตรียมการอพยพพี่น้องประชาชนออกไปชั่วคราวก่อนค่ะ โดยเนี่ยนะคะภาพของเจ้าหน้าที่ที่ตอนนี้ยังคงระดมรถน้ำเข้าดับเพลิง เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่บ่อขยะท้ายซอยชำนิอำเภอเมืองสมุทรปราการอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้าง ขณะที่เทศบาลตำบลบางปูก็ตั้งศูนย์พักพิงสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากควันไฟไปตั้งกันที่อาคารศูนย์ ซี Complex นะคะ ที่เกิดเหตุที่เห็นกันอยู่นี้เป็นลักษณะบ่อร้างเก่าที่มีการขุดดินขาย ก่อนจะมีการนำเอาขยะต่างๆเนี่ยมาเทถมบ่อบนเนื้อที่หลายสิบไร่ โดยเพลิงได้ลุกไหม้และลุกลามอย่างรวดเร็วท่ามกลางกระแสลมที่ค่อนข้างแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องวางหัวฉีดน้ำดับเพลิงและร่วมกันผจญเพลิงใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง จึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้บางส่วนนะคะ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเพื่อมาติดตามความคืบหน้าและบัญชาการการดับเพลิง โดยได้สั่งการให้ระดมรถดับเพลิงจากเทศบาลใกล้ๆกว่า ยี่สิบ คัน เพื่อดับเพลิงที่ยังคงลุกไหม้อยู่ค่ะ ส่วนอบจ.สมุทรปราการก็ได้นำรถพ่นละอองน้ำมาพ่นเพื่อลดปริมาณฝุ่นควันที่เกิดจากเพลิงไหม้บ่อขยะจำนวน สี่ คันด้วยกัน สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากควันไฟต้องการเข้าศูนย์พักพิงนะคะ ทางสำนักงานเทศบาลตำบลบางปูได้จัดสถานที่ไว้แล้วที่อาคารศูนย์ ซี Complex เทศบาลตำบลบางปู ก็สามารถสอบถามรายละเอียดไปได้หมายเลขที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม สาม เก้า เก้า นะคะ เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วตอนนี้ค่ะ มาดูอีกหนึ่งพื้น